กล้อง Webcam ไลฟ์สด โฟร์เค ตัวนี้ของ Emeet S แปดร้อย นะครับ โฟร์เค ฟังไม่ผิดเลย เซ็นเซอร์ของ Sony นะครับ ตัวนี้นะครับผม F หรือรูรับแสง หนึ่งจุดแปด นะครับ มาดูในส่วนของนี่ดีไซน์ของพี่แกนะครับ เป็นกล้องเอาไว้ไลฟ์สดหรือสตรีมมิ่งเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ เป็น Webcam นะครับนะ สามารถที่จะเปิดปิดในส่วนของตัวแบบว่าหน้าจอของกล้องเนี้ยได้ ดีไซน์มาสวยนะ เป็นทรงกระบอกนะครับ ตัวด้านหลังระบายความร้อนนะครับ ติดมากับตัวฐานเนี่ยเป็นตัวบอลนะครับ หนีบกับคอมพิวเตอร์ก็ได้ง่ายๆนะ หรือจะติดกับขาตั้งกล้องแบบนี้ก็ได้ ในส่วนของขาตั้งกล้องเนี่ยมันมีอยู่สองไซส์ในตะกร้านะครับ นี่ไซส์เล็ก อันนี้ไซส์ใหญ่ แล้วแต่เราถ้าจะไม่เอาขาตั้งกล้อง เอาเจ้าตัวของกล้องอย่างเดียวไปหนีบกับคอมก็ได้ แต่ผมแนะนำขาตั้งกล้องเถอะนะ มันเคลื่อนย้ายได้แบบสบายๆนะครับ มาดูในส่วนของตัวนี้ที่บอกไว้นะครับ เซนเซอร์ เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์เป็นของ Sony มันดียังไง เซนเซอร์เป็นของ Sony คือ auto มันไวนะครับ auto มันไว เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับนะ ภาพมันจะหน้าชัดหลังเบลอสวยมาก อย่างสวยเลย ถ้าเราถ่ายในที่มืด ที่มืดๆแบบนี้นะครับผมปกติจะถ่ายยากมาก เพราะมันจะเป็น noise นะครับ มันจะไม่แบบไม่ชัด แต่ตรงเนี้ยเอาอยู่ จริงป่ะป่ะ ผมพาไปดู และนี่คือในส่วนของภาพที่ได้เห็นนะครับผม มันชัดมากๆนะครับ ไฟล์ โฟร์เค แบบ โอ้โห ชัดสุดๆนะครับเพื่อนๆ และในส่วนของการ auto ต่างๆนะครับ เขาก็ทำได้ดีดูดิ โอ้ ดูดิ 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 ชัดมาก สวยมากๆเลยนะครับ และถ้าเกิดเป็นสายไลฟ์สดนะครับ มีสินค้าอยากจะไลฟ์สดนี่นะครับ ดูซะก่อน ชัดไหมครับ detail อย่างชัด หน้าชัดหลังเบลอนะครับ เห็นรายละเอียดแบบสุดๆเลยนะครับ โห ไมค์นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ต่อไมค์นะ เป็นไมค์ของ เอส แปดร้อย นะครับ ที่ที่ได้ยินนะครับผมนะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไมค์ดีๆมากกว่านี้เนี่ย ก็สามารถที่จะต่อในส่วนของไมค์แยกได้นะครับ แต่จริงๆมันก็พออยู่อะและในส่วนของการปรับโฟกัสต่างๆ ก็สามารถที่จะปรับ Camera Setting เนี่ยก่อนได้นะครับ อ่ะ นี่มาดูกันตรงนี้นะครับ ปรับซ้าย ปรับขวา ปรับซ้าย ปรับขวา ตรงนี้ได้ ปรับบน ปรับล่าง ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ง่ายๆเลยนะครับ หรือในส่วนของ auto ไปที่คนนะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้ ปรับ auto นะครับ นี่นะครับ ของโหมดต่างๆนี่ หรือในส่วนของโฟกัสวัตถุอย่างที่ผมเล่นนะครับ เมื่อกี้นี่คือ auto focus วัตถุตรงนี้นะครับ ปรับในส่วนของหน้าชัดหลังเบลอได้อีก อ่ะ ลากมาแบบนี้ นี่ละลายสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ล็อกเสร็จปุ๊บก็กดปรับก็ให้แบบนี้ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ปุ๊บ โห ชัดมากเพื่อนๆ พื้นที่จำกัดใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดขี้เกียจขยับกล้องนะครับ เราซูมเอาครับ ดูรายละเอียดของพี่แก ดูซะก่อน โอ้โห ซูมแบบ ซูมแบบสุดๆนะฮะ เราสามารถที่จะปรับในส่วนของค่านะครับ Customize นะครับ ต่างๆ Standard ไว้ต่างๆ หรือในส่วนของการเซตค่าแสงต่างๆ ได้ อยู่ในส่วนของ Camera Setting ก่อนที่จะไปเชื่อมต่อ โอ บี เอส หรือในส่วนของโปรแกรม Live Stream ต่างๆ ได้นะครับ โอ้ Emeet เอส แปดร้อย ตัวนี้ทำมาอย่างจบเลย เป็นไงกันบ้างครับ ดูในส่วนของภาพและไฟล์ที่ให้ดูนะครับ สุดยอดมีไมค์ให้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ไมค์ดีๆ หรือเสียงดีๆ ก็ต่อไมค์เอานะครับ แต่ถ้าไม่มีใช้แบบ Webcam คุยกันก็ได้ อันนี้ในส่วนของกล่องของพี่แกเนี่ยจะบอกรายละเอียดไว้นะครับ นี่เป็น โฟร์ เค นะครับผมนะ ตัวด้านหน้าด้านหลังนี่นะครับนะ F F เท่าไหร่นะครับ F หนึ่งจุดแปด นะครับนะ Emeet Smart Cam นะครับนี่โอ้โหสวยมาก เอส แปดร้อย นะครับผมเจ้าตัวนี้มากับในส่วนของตัวสาย แค่เสียบสายง่ายๆเลยนะครับนะสายเสียบปุ๊บด้านหลังนี้ เชื่อมต่อมีในส่วนของแอปอย่างที่ได้โชว์เมื่อสักครู่นี้จบแล้ว คือถ้าหากล้องแบบว่างบเท่านี้ แล้วประสิทธิภาพขนาดนี้นะจบได้ด้วยตัวนี้นะครับในสายไลฟ์สดคือจบเลย รายละเอียดนะครับพิกัดตะกร้า ผมว่าเขาจัดโปรอยู่ ถ้าเห็นตะกร้าสีเหลืองตรงนี้แล้วยังมีของอยู่ กดให้ทันเดอร์